เราสามคนนะครับก็จะพามาสถานที่สายมู
จ้ะ ถูกต้อง
แห่งใหม่ของมันตะสยามนะครับแล้วก็
ค่ะ ถูกต้อง
ของประชาชนทั่วๆไป ตอนเนี้ยมันสายมูของเรากำลังเริ่มสร้าง แต่ตอนเนี้ยเราก็มีเซียนและ
ถูก
สามเซียน
สามเซียนเลย
ที่ทุกคนควรจะต้องมาไหว้ โดยเฉพาะสมาชิกมันตะ
ถูก
หรือ
ค่ะ
ไม่ได้สมาชิกมันตะ ใครที่ดู YouTube ของเราเนี่ยใครอยากรู้ว่าสายมูที่ของจริงพิสูจน์ได้มันเป็นยังไง
เพราะพลังงานดาวพูดได้เลยนะว่าพลังงานดาวของยุคเก้าลงที่สถานที่นี้
อ่า
แล้วเราห้ามพลาดวิหารเซียนมันตะสยาม
นี่เราก็พูดง่ายๆเรามาจากถ้าสมมติว่าจากรังสิต
ค่ะ
มาทางลาดหลุมแก้วนะครับ
จ้ะ
เราก็จะเจอวัดเจดีย์หอยขวามือขับตรงมาครับ
ถูกต้อง
เจอไฟแดงแรก
จ้ะ
เราเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย
ติด ไฟแดงเลี้ยวขวาเข้าซอยตรงมาเลย
เลี้ยวขวามา ถูกต้อง
ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆ
ตรงยาวๆเลยค่ะ
ตรงยาวๆเราจะเห็นสังเกตก่อนว่าขวามือเราจะเจอวัดบ่อทอง
ใช่แล้ว
เราก็ตรงไปอีกประมาณสักกิโลหนึ่งอ่ะ
อือฮึ
ตอนนี้เราก็กำลังอยู่หน้าวิหารเซตาว่าเวลาขับต้องสังเกตดีๆเพราะใจกำลังสร้าง แต่ถ้าหลังจากเนี้ยเดี๋ยวเรามาทำ
โอเค
YouTube ใหม่
ใช่มาเดี๋ยวเราชมบรรยากาศในการ
ชมบรรยากาศ เราก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับสังเกตง่ายของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือ
ค่ะ
ขับไป
จากในซอยเลยนะปากซอยเข้ามาตรงยาวๆเลยค่ะไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยเข้ามาตรงยาวๆเลย
เห็นจะเห็นรั้วสีเขียวไหม
เรามา นี่แหละของเราอยู่ด้านซ้ายมือชะลอได้เลยนะพอเห็นบรรยากาศนี้ปุ๊บชะลอได้เลยค่ะ
อ่า
มา
เรียมา
นี่
วิหารเซียนมันตะสยามตอนนี้กำลังเริ่มสร้างนะคะแต่คนเข้ามาสักการะและได้โชคลาภกันเยอะมาก
อ่า
มา
เดี๋ยวให้
เข้ามาก็จะเจอลานเลย
ถูกต้องค่ะ
ที่ตอนนี้เซียนทั้งสามอยู่เนี่ย จริงๆไอสถานที่ฐานเนี่ยมันจะเป็นท้าวกุเวนองค์ใหญ่
ค่ะ
แต่ตอนนี้อาจารย์แขกกำลังทำท้าวกุเวนอยู่ ก็เอาเซียนทั้งสามมาวางไว้ก่อนนะครับ
ถูกต้อง ค่ะ
เดี๋ยวเราตัดเข้าไปว่าจะสอนวิธีไหว้ว่าบาถึงควรจะไหว้ยังไง
ถูกต้อง
นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้าเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าเทพทั้งสามนะครับสามเซียน
ถูกต้องค่ะ
องค์แรกเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ
มาองค์แรกก่อน
องค์แรก
องค์แรกนะคะก็จะเป็นเทพของสี่หูห้าตานะคะจะเกี่ยวกับเรื่อง
สี่ห้าตา
เขาเรียกอะไรอ่ะคนที่ชอบเสี่ยงดวงคนที่ชอบเสี่ยงดวงดูเลยแล้วอันนี้เรียกนะว่าอะไรนะพี่ก๊อฟ
อันนี้เขาเรียกอะไรรูเล็ตรูเล็ตรูเล็ต
สล็อต รูเล็ต จะอยู่ที่บ่อนเลยพวกคาสิโนอ่ะ
รูเล็ต รูเล็ตอันนี้ชิป
ค่ะพวกชิปที่แลกเงินพวกไพ่พวกลูกเต๋า
ลูกเต๋า
นะคะก็สำหรับคนที่เล่นเลยที่นักเล่นอ่ะไปคาสิโนไปบ่อนเลยนะคะ
ก็วิธีไหว้น้องเป่า
วิธีไหว้นะคะก็ไหว้ด้วยส้ม5ลูก
ส้มห้าลูกนะ
แล้วก็ น้ำมัน
น้ำมัน
ที่จะต้องเติมตะเกียงอยู่ฝั่งนี้
เติมตะเกียงนี้
เติมตะเกียงฝั่งนี้นะ1ขวดแต่มาเรายังไม่ต้อง เติมเอามาตั้งเอาไว้
ไม่มีพลังพิธีข้างหน้านะ
ใช่แล้วเราจะมาตั้งเอาไว้แล้วเคล็ดเลย
คือ เอาขึ้นเลย
ให้ เสียบแบงค์เสียบแบงค์ที่เราเล่นน่ะตรงไหนก็ได้ที่เราเล่น
เสียบตรงไหนเสียบตรงไหน
ใครที่
อ๋อเล่นไพ่ก็เสียบตรงนี้แนบไว้
ถูกต้องด้านหลังก็ได้ เสียบใครที่ไปบ่อนนะคะให้เสียบไว้นะคะ
อันนี้ก็ไฮโล
ถูกต้องถูกต้องค่ะ ก็เสียบไว้นะคะ
อ๋อ
แต่ถ้าใครบอกว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติพี่เล่นหวยอ่ะพี่เสียบตรงไหนนี่เลย
เออ อ๋อกิน
กิน กินกิน
ยัดเข้าปากเลยได้ไหม
ได้ดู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 
อ๋อนี่
อันนี้ซูม
เห็นอยู่เห็นอยู่
ดูดู
อันนี้ให้ดูเลยนี่
เห็นอยู่เห็นอยู่
ให้ดูเลย
เออว่ะเออ
เนี่ย สมาชิกมากันเยอะมาก แล้วก็มีเหยียบเงินด้วยนะ
เหยียบเงิน
มีแบบมีเสียบแบงค์และ
แต่สังเกตว่าทุกอันเนี่ยอาจารย์ เขาเรียกว่ามียันข้างหลังก็มี
มียันลงทั้งหมดข้างหลังก็มี และที่สำคัญเลยนะ
อืม
สังเกตไหมพี่ก๊อฟว่าตรงเนี้ยจะเป็นสีอะไร
อืม
เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
สีแดง
สีแดง แบงค์ที่เสียบถ้าจะให้ไวจะต้องเป็นสี
แดง
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
สีเทาได้ไหม
ก็ได้
แต่อยากไวเอาสีแดง
ถูกต้องถ้าสมมติมาแล้วแบบอยากได้โชคแบบไวๆก็สีแดง
เอาง่ายๆเทพองค์แรกคือสี่หูห้าตา
ถูกต้องค่ะ
สี่หูห้าตาใครๆก็อาจจะพูดว่าเป็นนารายณ์แปลงรูป
ถู
กินของร้อนให้ถ่ายเป็นทอง
กต้อง
คืออันเนี้ยสำหรับนักเสี่ยงโชคจริงๆแต่ถ้าคนไม่ได้เล่นน่ะน้องเป่าแต่มีปัญหาทุกข์ใจปัญหาใหญ่ๆก็มาไหว้ท่าน
อ่าฮะ ไวได้
เพราะท่านกินแต่เรื่องร้ายให้กลายเป็นโชคลาภเงินทองมา
ถู กต้องค่ะ
เราก็ควรจะมาไหว้เทพสี่หูห้าตา
ใช่แล้ว
โดยใช้ส้ม5ลูก
5 ลูก
น้ำมันกี่ขวด
1 ขวด
1ขวดเทไปแล้วก็ส้มไหว้
ถูกยังไม่ต้องจุดธูปนะ
แล้วส้มเอากลับได้ไหมหรือไง
เอากลับ2 ลูก ทิ้งไว้ที่นี่ 3ลูก
ทิ้งไว้นี่ 3 ลูกโอเคเคล็ดลับของน้องเป่าคือเราเล่นอะไรวางไว้ตรงนั้นเสียบไว้
โอเค ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
หรือว่าถ้าไม่มีก็เสียบนี้หรือเข้าปากได้เลย
เข้าปากเลย ให้กินตลอด
ต่อไปเราไปดูเทพองค์ที่2 กัน
มาเทพองค์ที่2คือ
โอ้ใครๆก็รู้จัก
เทพที่เป็นประธานเราเลย
ใครๆก็รู้จักองค์นี้
ค่ะ
เทพใส่สิเกีย
ไม่ เทพเซียนพนัน
โทษเซียนพนันใช่
<laughs> เป็น
เทพเซียนพนัน
ถูกต้องเป็นเทพเซียนพนันนะคะ
โอเค
เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจหรือเรื่องใหญ่ๆ
อ่า
คนที่มาขอเกี่ยวกับเรื่องแบบ เขาเรียกอะไรอะธุรกิจใหญ่ธุรกิจรุ่งเรืองหรือเรื่องหน้าที่การงานตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ให้มาขอเทพเซียนพนัน
อ่า นี่ก็มีเสียบด้วยนะ
นะคะ เป็นไงนี่แบงค์อะไรเห็นไหม
แบงค์
ให้ดู
ร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
สีแดง
สีแดงสีแดง
สีแดงส่วนใหญ่อะจะมาเสียบ
อ่ะ
เลือกเลยเสียบตรงไหนก็ได้ค่ะ
องค์นี้ว่ายังไงน้องเป่า
องค์นี้ ไหว้นะคะส้ม
น้องเป่าอธิบายไป
18ลูก
ส้ม18นะ
ส้ม18ลูกนะคะน้ำมันตะเกียง1ขวด
ก็จุดข้างหน้าตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ตรงไหนก็ได้ให้จุดทางด้านถ้าหันหน้าออกจุดด้านขวามือขององค์ท่านก่อนนะคะจุดด้านขวามือก็เสียบเงินจะเสียบด้านหลังก็ได้โหข้างหลังอยากบอกว่าเยอะมาก
อ่า ข้างหลัง เป็นปึกข้างหลังเป็นปึก
เป็นปึกเลยค่ะเยอะมากเยอะมาก ข้างหลังเสียบด้านหลังก้อนทองก็ได้
อ่า
ขึ้นอยู่กับเราว่าเราอยากได้เรื่องอะไรถ้าอยากได้เรื่องหน้าที่การงานให้เสียบที่มือ
อ่า อ่าเงินทอง
นะคะ เงินทองให้เสียบที่ก้อนเงินก้อนทอง
สังเกตง่ายๆก้อนเงินก้อนทอง
นะคะถ้าอยากได้เรื่องบริวารให้อยู่ใต้อนัตเราเสียบที่เท้าเลยเสียบที่เท้าเสียบได้นะคะ
ฝ่าเท้า อ่ะ
ประมาณนี้
อันใช้ส้ม18ผล18 ลูก
18 ลูกแล้วกับ2ลูกค่ะเท่ากับ
ทิ้งว่า 13ลูกเอ้ย 15 17 16 ลูก
ถูก 16 ลูก
โอเคเทพองค์สุดท้าย
โอเค จ้ะ
อ่ะองค์สุดท้ายของเรา
กุมารฟ้าฉาย
อ่ะกุมารฟ้าฉาย
กุมารฟ้าฉายนะคะก็เกี่ยวกับเรื่องสติปัญญาเกี่ยวเรื่องการแข่งขันเกี่ยวเรื่อง
อ่า
เขาเรียกอะไรอ่ะการเรียน
อ่า
การแข่งขันการเลื่อนขั้นการสอบอยากได้ยศอยากได้ตำแหน่ง
อ่า
จะไม่เหมือนองค์ประธานเมื่อกี้นะองค์ประธานเมื่อกี้เกี่ยวกับธุรกิจ
อืม อืม
การแข่งขันเรื่องธุรกิจอันนี้เกี่ยวเรื่องสติปัญญา
อืม อืม
นะคะ
อ่ะวิธีไหว้
วิธีไหว้ไหว้ด้วยส้ม9ลูก
9 ลูก
น้ำมัน
1 ขวด
1ขวด
อืม
นะคะเอากลับได้2ลูก
อืม
ไม่ต้องใช้ธูปให้ใส่น้ำมันตะเกียงทางด้านขวามือแต่เคล็ดลับที่นี่คือเราต้อง มีน้ำมันอยู่5ขวด
อืม
เพราะเป็นพลังงานดาวนะคะ
หมายความว่าถ้าจะไหว้3 องค์เอามาน้ำมันมา8 ขวด
5ขวด
5 ขวด
ใช่เพราะ
เท 3 ขวด
เท5ขวด
อ๋ออย่างละ5 ขวดเหรอหรือยังไง
จะมี3องค์แต่มีตะเกียงอ่ะ
ฮะอ๋อ
5เพราะตรงกับพลังงานดาวที่นี่
เทพตอนนี้มีสาม ตอนนี้เทพมี3 องค์แต่ที่เทตะเกียงน้ำมันตะเกียงมี 5 ที่ก็เอามาน้ำมันมา5
ถูกต้อง มี 5 อัน
ขวดเททุกขวดอะทุกตะเกียง
ถูกต้อง ถูกต้อง ขวดละ1ตะเกียงนะคะจะเป็นขวดเล็กก็ได้ขวดใหญ่ก็ได้แล้วแต่เลยค่ะองค์เนี้ยก็ส่วนใหญ่เลยที่เขาเสียบจะเสียบ
โอเค ล่
กันข้างในโอ้โหตายแล้วมีจริงๆด้วยเป็นไง
องนิ้ว นี่แบงค์ร้อยเหมือนเดิมสีแดงสีแดง
สีแดงสีแดง
อ่า
เคล็ดลับที่นี่นะคะก็ข้างหลังเหมือนกันเลยนะคะข้างหลังเหมือนกันเลยเกี่ยวกับเรื่องสติปัญญาเกี่ยวเรื่อง
อ่า อืม
ธุรกิจไม่ได้ธุรกิจดิเกี่ยวเรื่องสติปัญญาละกัน
โอเค
นะประมาณนี้
อ่ะ ก็ใช้ส้มกี่ลูกนะ
9ลูกค่ะ
9 ลูกย้ำอีกที4 หู 5 ตาใช้5 ลูก
ค่ะ
เทพเซียนพนาน18 ลูก
18ลูกค่ะ
กุมารฟ้าฉาย5 ลูก
9ลูก
ไอ้9 ลูกแต่ให้กลับบ้านอย่างละ2ลูก
ค่ะ อย่างละ2ลูกและที่สำคัญเลย
น้ำมันคนเอามา5 ขวด
ถูกต้องและที่สำคัญเลยตอนเนี้ยมันตะสยามได้ออกเทพเซียนพนันองค์เล็กี
เด๋ยวเอามาให้ดูทีนึง
ได้
โอเคตอนนี้เดี๋ยวกลับไปทีเพราะมีคนมาไหว้แล้ว
เนี่ยก็
เดี๋ยวกล้องแพนไปดูวันนี้มีคนใหม่แล้ว
เป่าอยากบอกว่าเป่าไม่อยากให้สมาชิกพลาดจริงๆเพราะตอนเนี้ยเราได้ล
คุยเป่าไปก่อน
งหลายๆที่ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะคะก็จะไม่ใช่แค่ลูกค้าของมันตะสยามลูกศิษย์ของอาจารย์แขกเท่านั้นตอนนี้มันเป็นไวรัลอ่ะมันเป็นทั่วประเทศ คนที่รู้จักของ TikTok ก็มานะคะในนามมันตะสยามก็มาในนามเพจเป่ามีตังก็มาคือตอนเนี้ยทุกคนมาแต่ที่เป่ามาแนะนำพร้อมน้องหมวยพร้อมพี่ก๊อฟอะค่ะเราอยากให้คุณน่ะได้มารับโชคลาภก่อนเพราะว่าท่านน่ะเพิ่งมาประดิษฐานตรงนี้นะ ก็ถ้าใครไหว้ก่อน มีสิทธิ์ก่อนเพราะการบนน่ะ ยังไม่มีใครบนยังไม่ท่านน่ะก็จะให้เราไหว นะท่านก็จะให้เราไหวเน่
นี่เอาให้ดู
เทพเซียนพนันค่ะ
นี่คือเทพเซียนพนัน
เทพเซียนพนันคือองค์กลางเลย
ชัดไหม เดี๋ยวให้ทีมงานตัดให้รูปให้ดูที
อันนี้ซูม
เดี๋ยวให้ตัดให้ดูที
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยตอนที่เรายืนอยู่เนี่ยบริเวณกว้างๆเนี่ย
จ้ะ
อันนี้จะเป็นฐานของ
ท้าวกุเวน
องค์ใหญ่ที่สุด
องค์ใหญ่ใช่แล้ว
ในเมืองไทยมั้งหรือในโลกก็ได้เลยนะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
โอเค
มาเดี๋ยวน้องหมวยตามมานี่นิดหนึ่ง
น้องหมวยตามไป
เทพเซียนพนันนะคะเท่ากับองค์นี้ ทำไมเราถึงต้องพกเท่ากับว่าเทพได้คุ้มครองแล้วสถิตอยู่กับเราเท่ากับดาวที่ตอนเนี้ยจะลงมา ที่สถานที่วิหารตอนเนี้ยค่ะก็จะมาคุ้มครองดวงเราก็จะมาอยู่กับเราถ้าได้เช่าองค์เล็กไปติดตัวหรือไว้ที่บ้าน
ต้องบอกก่อนว่าถูกมากด้วยนะ
ถูกต้อง
เอาเป่าบอกก่อนว่าที่บ้านจะดียังไง
ไว้ที่บ้านนะคะก็ เหมือนที่บอกมันเกี่ยวกับการดึงพลังงาน
อ๋อชัยภูมิได้ด้วย
ชัยภูมิเดียวกัน
ดุดบ้านคุณได้ชัยภูมิเดียวกับที่นี่เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าณปัจจุบันของมันตสยาม
เทพ ถูกต้อง ค่ะ
ซุ้มขมังเวทเนี่ยที่ซุ้มมันตสยามเนี่ยคือพลังงานดาวลงที่นี่ทั้งหมด
ใช่แล้ว
แต่ถ้าเรามีเทพเสพนาไว้ที่บ้านก็ดุดบ้านเราอ่ะสถานที่ชัยภูมิเดียวกัน
ถูกต้องถูกต้องค่ะแล้วถ้าสมมุติใครมีเทพเซียนพนันนะคะแล้วพกมาไหว้องค์ใหญ่ด้วย
ยิ่งได้ผลเร็วกว่าเดิม
ยิ่งได้ผลถูกต้องถูกต้องและในอนาคตอาจารย์จะทำกระถางธูปให้เอาเทพมาคลุก
ยิ่งได้ผลเร็วกว่าเดิม กระถาง กับผงธูป
ผงธูป
เพราะว่าใครเป็นสมาชิกมันตัดจะรู้เลยว่า
จะรู้กัน
ไม่เอาผงธูปกลับจากคุกเพราะครูอาจารย์ก็จะคุกอย่างเดียว
ใช่ค่ะแต่แค่คลุก ใช่แล้ว
นี่เราก็จะเตรียมของเทพกับเทพเซียนพนันเหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้อง
วันนี้เราก็มาอธิบายคร่าวๆว่าวิธีการไหว้เทพเซียนพนันทั้งเทพทั้งสามของมันตสยามเนี่ยเป็นยังไงไหว้ยังไงให้ถูกวิธีนะครับ
จ้ะ ถูกต้อง ถูก วิหารเซียนมันตสยาม
แล้วเราก็ถ้าวิหารเซียนของอาจารย์เนี่ยพัฒนาต่อไปเราจะนำมารีวิวเรื่อยๆว่าต่อไปตรงเนี้ยจะเป็น
ถูกต้อง จะเป็นแบบไหน
ท้าวเวสองค์ใหญ่ขนาดไหนจะมีอาคารใหญ่
ถูกต้องจะมีอาคารยังไงเพื่อรับรองสมาชิกนะคะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าต่อไปทุกคนมีปัญหาไม่ต้องมาหาอาจารย์ก็ได้
ถูก
วิหารเซียนที่นี่แหละจะแก้ปัญหาให้ทุกท่าน
ถูก ถูกต้องค่ะถูกต้อง
นะครับ ใครมาก่อนได้ก่อน
ค่ะ
มาพิสูจน์กันว่าของจริงที่พิสูจน์ได้ที่อาจารย์แขกสโลแกนอาจารย์เนี่ยของจริงมันต้องพิสูจน์ได้พิสูจน์ได้ยังไงทุกคนมาไหว้ดู
จ้ะ
นะครับโอเค
ห้ามพลาดกันนะคะแจ้งไว้แล้ว
โอเควันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้ามีข่าวๆยังไงเดี๋ยวเราจะมารายงานให้อีกทีครับสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ